สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกคลิปนะครับ วันนี้เราจะมา โชว์สมรรถนะของเจ้า All New Triton กันนะครับ วันนี้เราเราจะมาพูดถึงเรื่องระบบ ตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะนะครับ เป็นยังไงกันเรามาดูกันนะครับ เชิญครับ อ่าอย่างที่ท่าน ทุกท่านเคยได้ยินข่าวนะครับ ในส่วนของ การใส่เกียร์ผิด แล้วมีปัญหาในเรื่องของการพุ่งชน สิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับหรือ ตกลานจอดรถเป็นต้นนะครับซึ่ง การความเป็นไปได้ในการเหยียบคันเร่งแล้ว เผลอใส่เกียร์ตำแหน่งเกียร์ที่ผิดไม่ว่าจะเป็นเกียร์เดินหน้าเกียร์เกียร์ D หรือเกียร์ถอยหลังเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเป็นไปได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจำลองดูด้านหน้านะครับสมมุติว่าเป็น เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วกันนะครับ ระบบนี้เขาเรียกว่าระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะ นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เมื่อเรา กระแทกคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วนะครับ อ่านะครับ อันนี้ผมจะจอดในลักษณะนะครับ แนวตรงด้านหน้านะครับเงื่อนไขการทำงานของเขาก็คือ วัตถุด้านหน้าเป็นแนวตั้งห่างจากตัวรถไม่เกินสี่เมตรนะครับ ซึ่งสี่เมตรเนี่ยค่อนข้างห่างเหมือนกันนะครับ แล้ว ตำแหน่งของเกียร์อยู่ที่ตำแหน่ง D หรือเดินหน้าหรือตำแหน่ง R หรือถอยหลังนั่นเองนะครับสำหรับ ไทรทันของเรามีระบบนี้นะครับ เป็นไปได้ยังไงนะครับบางท่านบอกว่าใส่เกียร์ D แล้วมันก็ต้องเคลื่อนที่สิเราไม่แตะคันเร่งนะครับบางครั้งการจอด นะครับใน หน้าห้างหน้าเซเว่นมันจะมี barrier อยู่นะครับซึ่ง barrier เนี่ยมันใหญ่พอที่จะไม่ทำให้รถเคลื่อนได้นะครับตอนนี้ผมใส่เกียร์ D นะครับและผมจะลองเอาเท้าออกจากเบรกให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ รถไม่เคลื่อนที่นี่แสดงว่า barrier มันค้ำ ค้ำที่ล้อหน้าอยู่นะครับแล้วเกิดเราเผลอสมมติเล่นไลน์อยู่นะครับ แล้วก็ใส่ตำแหน่ง D ไว้เขาเพิ่งเข้าจอดและแฟนบอกว่าออกมารับเปลี่ยนใจให้ออกมารับนะครับแล้วเราเผลอกดคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ ระบบมันโชว์การทำงานนะครับทำซ้ำอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ระบบจะตัดกำลังเครื่องยนต์ไม่เชื่อมต่อให้ทำให้รถไม่เกิดอาการพุ่งเข้าไปกระทันหันได้อันนี้ด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ระบบนี้นะครับ เราบอกได้เลยว่ามีในรถ มิตซูบิชิของเราทุกรุ่นนะครับ มิราจแอททาตัวท็อปกับรองท็อปก็มีมาให้นะครับแต่จะมีเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะครับ ส่วนไททันกับปาเจโร่ของเราก็จะมีทั้งหน้าและก็หลังให้นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ สมมุติว่าผมถอยเข้าจอดหน้าเซเว่นแถวปั๊มน้ำมันหรืออะไรก็ตามนะครับ แล้วมี barrier ขนาดใหญ่อยู่นะครับทุกท่านจะเห็น barrier นะครับ นะครับเราถอยลงมานะครับ จนล้อล้อหลังชิด barrier นะครับ เมื่อล้อหลังชิด barrier แล้วนะครับแล้วเราสมมติว่าแฟนเราเข้าห้องน้ำแล้วกันนะครับเราอาจจะเผลออยู่ถอยมาจอดอยู่แล้วแฟนบอกว่าเรียกว่าให้ไปเอาแล้วเราลืมไปว่าเรากำลังใส่เกียร์ถอยอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองเอาเท้าออกจากเบรกให้ดูอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับรถไม่เคลื่อนที่นะครับแล้วเราก็เผลอที่จะกดคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วนะครับ นะครับเห็นไหมครับระบบมันก็ไม่ต่อกำลังเครื่องยนต์ให้นะครับดูอีกทีนะครับ เห็นไหมครับนี่คือหลักการทำงานของระบบ ตัดกำลังเครื่องยนต์ชั่วขณะเมื่อเหยียบคันเร่งรุนแรงและรวดเร็วนะครับมีในรถ All New Triton ของเราทั้งหน้าและก็หลังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ